สวัสดีค่ะทุกคนตีนะคะ นักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลาพาทุกคนมารู้จัก
วันนี้นะคะตี้จะ
ห้า สถานที่ต้องห้าม ห้ามพลาดของตำบลท่าสาป
อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ จะเป็นที่ไหนนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ
Let's go.
สำหรับที่แรกนะคะ ตี้จะพาทุกคนมารู้จักชุมชนเมืองเก่าท่าสาปนะคะ ตั้งอยู่ในซอยเมืองท่าเก่าหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าสาปนะคะ ภายในชุมชนแห่งนี้นะคะ จะมีแหล่งท่องเที่ยวโบราณเก่าแก่มากมายให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์เมืองเก่าที่นี่เลยค่ะสำหรับที่ต่อไปนะคะ ตลาดท่าแพท่าสาปก่อนหน้านี้นะคะ ที่นี่จะมีการจัดถนนคนเดินทุกวันเสาร์ที่หนึ่งของทุกเดือนสำหรับที่นี่นะคะ เราจะได้พบกับภาพความทรงจำในครั้งอดีตผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวเป็นภาพวาดออกมาอย่างประณีตสวยงามนะคะ ใครอยากมาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สำหรับที่สามนะคะ จะเป็นศูนย์การเรียนรู้แพะนมบ้านปายอหมู่สองตำบลท่าสาปที่นี่นะคะ จะเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่สนใจอยากศึกษาวิธีการเลี้ยงแพะนมอย่างถูกวิธี สามารถมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้ และยังมีนมแพะสดๆจากเต้าให้เราได้อุดหนุนกันด้วยนะคะ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะตี้มาถึงแล้วที่ลูโบดีแยแคมป์นะคะ ตั้งอยู่ที่ณบ้านปายอนะคะ หมู่ที่สองตำบลท่าสาปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองยะลาที่อยากจะลองมาเที่ยวแบบชิลๆสบายๆนะคะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ ยะลาเลย ถ้าใครอยากจะมาเนี่ยมาง่ายมากนะคะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจลูโบดีแยแคมป์นะคะ ก็จะมีแอดมินคอยรายละเอียดและกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีแจ้งไว้ตามเพจแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองมาเที่ยวกันนะคะ มาถึงที่สุดท้ายที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือเมนูเด็ดของตำบลท่าสาปที่คือบ้านอาหาร My Home ยะลาค่ะ
มาดูกันนะคะว่าเมนูของร้านบ้านอาหาร My Home ยะลานะคะจะน่าทานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
เมนูเด็ดประจำร้านบ้านอาหาร My Home นะคะ คือจะบอกว่า
แกงกะหรี่ที่นี่นะคะขึ้นชื่อแล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยเข้มข้นมากเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลองทาน
นี่นะคะก็จะเป็นเมนูเด็ดของประจำร้านนะคะ ก็คือขนมปังเผากาบมะพร้าว แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีตัวเป็นแกงกะหรี่แพะ แล้วก็แกงกะหรี่เนื้อนะคะ รสชาติเข้มข้น แล้วก็หอมเครื่องเทศมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ แกงแพะของเขาเนี่ยจะไม่ไม่ได้มีกลิ่นคาวด้วย มีผลิตภัณฑ์ product สำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือเขาทำในรูปแบบ พร้อมทานแล้วก็จดขึ้นทะเบียน OTOP เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดได้ OTOP ห้าดาวด้วยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ร้านบ้านอาหารไมโฮมนะคะ ก็อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทท่าสาปนะคะ ถ้าใครมาจากตัวเมืองแล้วก็จะเดินทางเส้นกลับไปทางหาดใหญ่นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาจอด เติมน้ำมันทานอาหารอร่อยๆที่นี่ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ห้า สถานที่ห้ามพลาดของตำบลท่าสาปอำเภอเมืองจังหวัดยะลา น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครมาแล้วอย่าลืมเช็คอินที่นี่ของดีพอชอ
และอย่าลืมกดติดตามเพจ OTOP ยะลาสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย